เอาละครับผมตอนนี้สกินใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับกับเจ้าตัว Nocturnum นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามันมีราคาเท่าไหร่และมีอะไรในชุดบ้างรวมถึงเอฟเฟกต์สกินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับแต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับหากอยากเติม Valorant Point ต้องเติมกับ Index Game Center ส่วนลดสูงสุดถึง 30% มีระบบเติมผ่านเว็บแฟนเพจหรือ Line at Index Game Center มีเกมดังๆให้เลือกเติมมากกว่า 10 เกม Honkai Star Rail PUBG Mobile Free Fire ROV หรือ Wild Rift ก็มีเช่นเดียวกัน ปลอดภัย 100% ไม่มี refund ไม่มีโกงด้วยฐานลูกค้ามากกว่า 100,000 บัญชี กดติดตามแฟนเพจ Index Game Center มีกิจกรรมแจก Point และโบนัสอื่นๆ อีกมากมาย Index Game Center ผู้สนับสนุนฟิโอนิกอย่างเป็นทางการ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ Nocturnum จะเป็นสกิน Tier Exclusive Edition สกินล่าสุดนะครับ มีราคาอยู่ที่ 8,700 VP ของในชุดทั้งหมดจะมีอยู่ 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ ที่เป็นของหลักนั่นก็คือ 1 Phantom 2 Marshal 3 Bulldog 4 Classic แล้วก็ 5 Melee นั่นเองครับ ซึ่งความพิเศษของตัวมีดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเล่ากันนะครับ และของเสริมนั้นก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกัน 1 Gun Buddy 1 Player Card แล้วก็ 1 สเปรย์นั่นเองครับ ตัวมีดนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีราคาอยู่ที่ระหว่าง 4,350 VP ไปถึง 5,350 VP เหมือนกับเจ้าพวกคาตานะเลย ส่วนตัวปืนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่ 2175 นั่นเองครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เนื่องจากราคาทั้งชุดมันอยู่ที่ 8,700 ตัวมีดก็จะมีราคาอยู่ที่ 4,350 VP นั่นเองครับ ถ้าทุกคนอยากเติมถูกกว่าเติมเองนะครับ แล้วอยาก pre-order ให้ถูกกว่าใครเนี่ยสามารถที่จะไปเติมกับ Index Game Center ได้เลยนะครับตัวมีดที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือตัวมีดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 tier หรือว่า 2 ร่างด้วยกันนะครับ เมื่อเราใช้ตอนแรกนะครับมันอาจจะเป็นเคียวนะครับ พอเรากดโชว์มีดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมีด dagger หรือว่ามีดหัวกลับนั่นเองนะครับ ถือว่าเท่มากๆ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งเคยมีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ทั้งหมดกันเลยดีกว่าครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไป เอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ